ไอ
ก็นู่น้นะ
ทำอะไรกินวันนี้
ไม่รู้จะทำอะไรกินเลยทอดก็ทอดกินกัน
ทอดกล้วยทอดอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
แล้วกับข้าววันนี้
ไม่มี
ไม่มีกินแต่กล้วยทอด
อืม อืม
จะอิ่มใช่ไหม
อืม
ตัวใครตัวมันแม่บอก
ตัวใครตัวมัน
ตัวกระตมัน
อืม
แล้วจะกินอะไรดีเรา
ตัวใครตัวมันก็บอกอยู่นะแม่เนาะ
นุ่นนุ่นนุ่น
โอ้ยมันไปกินปลาแล้ว
ไม่ได้กินไม่ได้ ทำไมเหมือนมาดูมันไม่กรอบเลย
เดี๋ยวมันก็เหมือนกัน
แข็ง
กรอบไหมล่ะ
แข็ง มันไม่กรอบแล้วมันแข็งอะ
ทำอะไร
ถ่ายรูปหมา
ทู ไหนวะหมาอยู่ไหน หมาอยู่ไหน ไม่ใช่
เห็นไหม
โหอย่างอ้วนอะท้องฟ้ามันก็ไอ้นี่นะดูในนี้อะฟ้ามันไม่ค่อยมืดเนาะแต่ดูในกล้องท้องฟ้าสวยแฮะ
ไหนดูความ street ในตัวเธอหน่อยสิ street ให้ถ่าย street ไม่ได้ให้ถ่ายคน
เคยเห็นไหม เนี่ย เคยเห็นเปล่า
นี่ ได้อยู่นะ
เห็นหมา
<laughs> ใช่
แล้วเขาถ่ายให้แบบหล่อๆเลย
บางมิดไปไหม
ยิ่งก็จะได้หล่อๆไง
<laughs> บางมิดไปไหมเมื่อกี้แม่ถามว่าฤาษีบทยามีกี่ท่ามันฤาษีบทยามีกี่ท่าเธอ
มีอยู่ท่าเดียว
ท่าไหน
ท่าจะบ้า
ทำไมเขาต้องบทยาด้วย
ใช่ทำไมเขาต้องบดยา
มันเป็นท่านวด
อ๋อเป็นท่านวดนึกว่าท่าจะบ้า
แผนโบรา ณ
ใช่ไหม เหงี่ยงเต็มเลย
<laughs>
<laughs> นี่ต้องถ่ายมุมฉุงๆวู้พุงมาเทน
จะเหนียงมาเต็มเหมือนเดิม